สวัสดีค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและแรงกดดัน ผู้หญิงหลายคนต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคทั้งในเรื่องงาน การเรียน และชีวิตส่วนตัว แต่ยังมีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ได้มองว่าปัญหาเหล่านั้นคืออุปสรรค แต่กลับมองว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาเติบโต เราเรียกผู้หญิงกลุ่มนี้ว่า ผู้หญิงแกร่ง หัวใจของผู้หญิงแกร่งจะมีความแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่น ไม่ใช่แกร่งแค่ร่างกาย แต่ที่แกร่งคือทัศนคติค่ะ ผู้หญิงเหล่านี้จะมองโลกในแง่ดี พวกเธอมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน แทนที่เธอจะเจอปัญหาแล้วท้อแท้ แต่เธอกลับมองหาวิธีแก้ปัญหาและปรับปรุงให้ดีขึ้น และทัศนคติบวกจะทำให้เธอฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะ และยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างด้วย ผู้หญิงแกร่งจะมีการยืดหยุ่นและปรับตัวได้เร็ว พวกเธอสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน เรื่องส่วนตัว พวกเธอจะไม่กลัวที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง เพราะเธอรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงคือการเติบโตค่ะ พวกเธอพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อเปิดรับประสบการณ์ที่ท้าทาย แม้จะมีความแข็งแกร่งทั้งภายในและภายนอก แต่ผู้หญิงแกร่งเหล่านี้ที่มีทัศนคติบวก เธอมักให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ เพราะเธอรู้ว่าการดูแลตัวเองคือรากฐานที่สำคัญที่จะทำให้เธอมีพลังในการใช้ชีวิตต่อ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร ออกกำลังกาย การพักผ่อนที่เพียงพอ การทำกิจกรรมต่างๆที่คลายเครียด ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เธอให้ความสำคัญ ผู้หญิงแกร่งที่มีทัศนคติบวก ไม่เพียงแต่จะเข้มแข็งด้วยตัวเอง แต่พวกเธอยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะ พวกเธอจะเป็นแบบอย่างที่แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าชีวิตจะยากแค่ไหน หากมีทัศนคติบวก ก็สามารถที่จะก้าวผ่าน ทุกอุปสรรคไปได้ค่ะ <laughs>